การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ของนางเขมจิราธานินทราวัฒน์ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดเกาะกา ซึ่งได้นำข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ซึ่งต้องแสดงให้เห็นถึงระดับการปฏิบัติที่คาดหวังของวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ คือการได้เริ่มพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ จึงได้นำประเด็นท้าทายเรื่องริเริ่มพัฒนาโดยนำแอปพลิเคชัน Visual Microscope มาใช้ประกอบการเรียนการสอน เรื่องเซลล์พืช เซลล์สัตว์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ซึ่งสภาพปัญหาทางการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะ จากการเรียนรู้ที่ผ่านมาในหน่วยที่ 3 เรื่องหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ซึ่งมีการศึกษาเซลล์พืช เซลล์สัตว์ ด้วยกล้องจุลทรรศน์ พบว่านักเรียนเนี่ยยังไม่เกิดความรู้ความเข้าใจเท่าที่ควร ในการใช้กล้องส่องดูภาพและเซลล์ต่างๆ ที่จะนำมาศึกษา เห็นภาพไม่ชัดเจนบ้าง หาเซลล์ที่ต้องการส่องไม่ได้บ้าง ดังนั้นนะคะ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ครูจะต้องจัดกิจกรรม ให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ เกิดความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้น ให้ได้เห็นเซลล์พืช เซลล์สัตว์ที่หลากหลาย และปัจจุบันนี้นะคะ เทคโนโลยีเนี่ยได้เข้ามามีบทบาทต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นอย่างมาก จึงได้นำเอาแอปพลิเคชัน Visual Microscope เนี่ยซึ่งเป็นแอปที่มีการปฏิบัติได้เสมือนจริง มาใช้ประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเกิดความสนใจ เกิดความอยากรู้อยากเห็น และมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น มีเจตคติที่ดี ส่งผลให้มีผลทางการเรียนดีขึ้นค่ะ ซึ่งมีวิธีการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายนะคะ ได้ดำเนินงานตามหลัก PDCA นะคะ มีการวางแผนนะคะ ซึ่งการวางแผนนี้ได้ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูล เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เรื่องเซลล์พืช เซลล์สัตว์ จากหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีการออกแบบการจัดกิจกรรม โดยนำเอาแอปพลิเคชัน Visual Microscope มาใช้ในการสอนนะคะ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อตรวจสอบคุณภาพ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ มีการวัดผลก่อนและหลังการทำกิจกรรมเพื่อให้ได้ทราบว่าผลเป็นอย่างไร เสร็จแล้วเราก็จะมีการปรับปรุงพัฒนากิจกรรมการจัดการเรียนรู้ค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นวางแผนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นการปฏิบัติตามแผนนะคะ ซึ่งในขั้นปฏิบัติตามแผนนี้เราก็จะมีการวัดความรู้ก่อนเข้าสู่กิจกรรมการเรียนรู้กันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแอปพลิเคชันเนี่ยมาใช้ประกอบการเรียนการสอนค่ะ พอหลังจากนั้นเมื่อนักเรียนได้รับความรู้แล้วเนี่ยเราก็จะมี การวัดความรู้หลังการทำกิจกรรมค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นการตรวจสอบนะคะ ซึ่งขั้นการตรวจสอบเนี่ยก็จะมีการบันทึกผลคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ แล้วก็จะมีการศึกษาประสิทธิภาพการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นการปรับปรุงแก้ไขนะคะ ซึ่งในขั้นการปรับปรุงแก้ไขนี้ก็จะมีการรวบรวมข้อมูลผลคะแนน การวัดความรู้ก่อนและหลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ เสร็จแล้วก็จะนำผลมาวิเคราะห์ปรับปรุงแก้ไขในประเด็นต่างๆ ซึ่งมาใช้ประกอบการสอน แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูล แล้วก็หาแนวทางในการพัฒนา เพื่อได้ให้ผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นต่อไปอะค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นผลลัพธ์การพัฒนาที่เราคาดหวังนะคะ ซึ่ง การคาดหวังนี้ในเชิงปริมาณนี้นะคะ นักเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่1เนี่ย70%มีความเข้าใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยนำแอปพลิเคชัน Visual Microscope มาใช้ประกอบการเรียนการสอน ซึ่งทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ในหน่วยที่ 3 เรื่อง หน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต เซลล์พืชและเซลล์สัตว์สูงขึ้นนะคะ ซึ่งจะเห็นได้จากกราฟนะคะ ซึ่งกราฟอันนี้เป็นกราฟสรุปผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องเซลล์พืชเซลล์สัตว์ จะเห็นได้ว่า ก่อนและหลังเรียนเนี่ยจะเห็นผลนะคะ ผลของกราฟหลังเรียนเนี่ยจะสูงขึ้นนะคะ คิดเป็นร้อยละ 76.67 ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเชิงคุณภาพ ซึ่งในเชิงคุณภาพเนี่ยนักเรียนก็จะเกิดความรู้และก็มีความเข้าใจ ต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยนำแอปพลิเคชัน Visual Microscope มาใช้ประกอบการเรียนการสอน ในหน่วยที่ 3 เรื่องหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตเซลล์พืชและเซลล์สัตว์สูงขึ้น ซึ่งผลนะคะเราทำได้ตามเป้าหมายค่ะ ต่อไปก็จะเป็นภาพกิจกรรมบางส่วนสำหรับการจัดการเรียนการสอนนะคะ ขอเชิญรับชมค่ะ
เรียนคะนักเรียนได้ส่องกล้องจุลทรรศน์ดูเซลล์พืชไปแล้วใช่ไหมคะ ส่วนประกอบต่างๆของเซลล์พืชนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนักเรียนจะเห็นรูปร่างหน้าตาส่วนประกอบของเซลล์พืชเป็นแบบนี้ไหมคะลูก ตรงไหนคือหลอดไฟ หลอดไฟเห็นอยู่ ตรงไหนคือแผงกล้อง เวลาถือตรงไหนคะลูก ถือยังไงแผงกล้อง ยกขึ้นสิเวลาเราถือ เก่งมาก อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรคะ เลนใกล้อะไร Objective lens เลนใกล้อะไรลูก ใกล้วัตถุเนี่ยจะมีภาษาอังกฤษบอกตรงนี้นะคะ เลนใกล้วัตถุ โอเคนะ นักเรียนสนใจที่จะส่องกล้องจุลทรรศน์ดูเซลล์ของอะไร เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนออกมา ตามใจนักเรียนเลยนะ นักเรียนอยากสนใจอันไหนแล้วจะทำอย่างไรนะคะ